بسم الله الرحمن الرحيم.
พี่น้องผู้ศรัทธาครับ ใครก็ตาม ที่รักษาการละหมาดของเขาอย่างดี แน่นอนในวันกิยามะห์ในหลุมฝังศพการละหมาดนี่แหละ จะเป็นเพื่อนเขาจะเป็นสหายเขา ที่จะอยู่กับเขาในหลุมฝังศพและจะเป็นรัศมีให้กับเขาในวันนั้น ดังหะดีษบทหนึ่งจากท่านอับดุลลอฮ์บินอัมรบินอาสได้กล่าวว่าวันหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงการละหมาด และท่านนบีก็กล่าวว่ามัลฮาฟะซะอะลัยฮากานัตละฮูนูรันวะบุรฮานันวะนาจาตันยอมัลกิยามะห์นบีได้กล่าวกับบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าผู้ใดรักษาละหมาดไว้ได้ การละหมาดนั้นแหละจะเป็นนูรเป็นแสงสว่าง และการละหมาดนั้นก็จะเป็นหลักฐานที่จะช่วยเหลือเขา นะครับให้ปลอดภัย แก่ผู้นั้นในวันกิยามะห์ และนบียังกล่าวต่ออีกว่าวะมันลัมยุฮาฟิซอะลัยฮาลัมตะกุลละฮูนูรวะลาบุรฮานวะลานาจาตุน วะกานะยอมัลกิยามะติมะอาฮารูนวะฟิรเอานวะอุบัยบินคอลัฟ พี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงคนที่ทิ้งละหมาดนบีบอกว่า บุคคลใดที่ไม่รักษาการละหมาด ในวันนั้นเขาจะไม่มีรัศมีจะไม่มีแสงสว่างและจะไม่มีหลักฐานและจะไม่มีสิ่งใดช่วยเหลือเขาให้รอดปลอดภัยแก่ผู้นั้นและในวันกิยามะห์ เขาก็จะได้อยู่ร่วมกับกอรูนฟิรอูนและอุบัยบินคอลับ พี่น้องครับทำไมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเจาะจงถึง4บุคคลนี้กับบุคคลที่เขาไม่รักษาการละหมาด แน่นอนว่า4บุคคลที่ท่านนบีพูดถึงนั้นเป็นบุคคลที่นำไปสู่การปฏิเสธเรียกร้องและอ้างตัวเป็นพระเจ้า นะครับเพราะว่าใน4บุคคลนี้นะครับมันนำมาซึ่ง4ประการด้วยกันที่จะทำให้เขานั้นทิ้งละหมาด 1 เงินทอง 2 อำนาจ 3 ตำแหน่ง 4 ธุรกิจการค้า และก็ได้อธิบายไปว่าผู้ใดที่หลงอยู่ในทรัพย์สมบัติของเขาจนเขานั้นไม่ยอมละหมาดละทิ้งละหมาด เขาก็จะได้อยู่กับกอรูน และผู้ใดที่หลงอำนาจ จนกระทั่งเขานั้นไม่มีเวลาละหมาด ละทิ้งการละหมาดเขาก็จะได้อยู่ร่วมกับฟิรอูน และผู้ใดที่หลงตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาจนไม่ยอมละหมาดละทิ้งละหมาดเขาก็จะได้อยู่กับฮามาน และผู้ใดที่หลงอยู่กับธุรกิจการค้าจนไม่มีเวลาละหมาดไม่ได้ทำละหมาดเขาก็จะได้อยู่ร่วมกับอุบัยบินคอลัฟนี่แหละครับพี่น้องสิ่งที่จะดึงเรา ให้จมอยู่กับชีวิตบนดุนยานั้น เงินอำนาจตำแหน่งหน้าที่และการงานต่างๆของเราเหล่านี้ฉะนั้นพี่น้องครับอย่าทำให้สิ่งเหล่านี้นะครับทำให้เรานั้นต้องละทิ้งอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ได้กล่าวชมเชยบุคคลหนึ่งนะครับที่ว่าอาชีพการงานของเขานั้นไม่สามารถที่จะทำให้เขาเหล่านั้น ละทิ้งละหมาดได้ยังไงเขาก็ยังรักษาการละหมาดอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อให้เขานั้นมีหน้าที่อะไรก็ตามนะครับนี่คือบุคคลที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นนี่คือบุคคลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวสรรเสริญให้กับเขาว่านี่คือบรรดามุมินและผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา